สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ชนินทร์จวกประยุทธ์ สิ้นไร้ไม้ตอก หาเงินไม่เป็นเลยเปิดทางต่างชาติ ครอบครองที่ดินไทย ง่ายไป จี้ล้มเลิก อย่าห่วงเสียหน้าแต่ห่วงชาติเสียแผ่นดินบ้าง ชลินทร์ รุ่งธนเกียรติ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย และผู้ซึ่งประสงค์จะรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุรินทร์ พรรคเพื่อไทยกล่าวว่าขณะนี้แม้มีกระแสสังคม ต้านทานถึงการออกกฎกระทรวง ว่าด้วยการถือครองที่ดินของชาวต่างชาติ ที่มีมติการประชุมครม.ออกมาเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ก็ไม่มีท่าทีว่าจะล้มเลิกความตั้งใจ ในการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ ส่วนตัวมองว่าเวลานี้พลเอกประยุทธ์ต้องเลิกห่วงเสียหน้าหันมาห่วงเสียแผ่นดินบ้าง เพราะแนวคิดการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเอาที่ดินของชาติไปแลก ได้รับฉันทามติคัดค้านต่อต้านจากพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว แม้กระทั่งจากกลุ่มที่เคยเป็นผู้นิยมตัวพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เห็นด้วย ทั้งนี้ที่ผ่านมาการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ รัฐบาลที่นำโดยไทยรักไทย พลังประชาชนและเพื่อไทย มีแนวทางปฏิบัติหลายรูปแบบและยังไม่เคยเห็นรัฐบาลใดสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดต้องผ่อนปรนกฎหมายขายที่ดินกับต่างชาติ แลกกับการลงทุนในรูปแบบของการให้กู้เงิน ความเสี่ยงต่ำระยะสั้นแค่ สาม ปี เปิดช่องให้ชาวต่างชาติสามารถเข้ามาจับจองถือกรรมสิทธิ์ที่ดินถาวรในประเทศไทย ในระหว่างที่คนไทยในเมืองจำนวนมากเอง ยังถูกละเลยให้ไร้กรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัย ไม่มีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในราคาที่ประชาชนเข้าถึงได้ ส่วนประชาชนในต่างจังหวัดจำนวนมาก ก็ยังไม่เข้าถึงสิทธิ์ในที่ดินทำกิน จึงอยากเสนอว่าสิ่งที่รัฐบาลควรมุ่งทำมากกว่าในเวลานี้คือ หนึ่ง จัดสรรที่ดินรกร้างว่างเปล่าของรัฐในเมือง เพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยราคาประหยัด เป็นสวัสดิการให้แก่ประชาชนที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเมือง สอง จัดสรรกรรมสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์บนที่ดินของรัฐให้แก่ประชาชนที่ยังเข้าไม่ถึงที่ดินทำกินได้ เข้าไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ และสร้างการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ ชรินทร์กล่าวว่ารัฐบาลยังคงไม่เข้าใจว่าการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติที่มั่นคงและส่งผลบวกระยะยาว ต้องแก้ปัญหาที่ข้อจำกัดของกฎหมาย ที่วุ่นวาย ยุ่งยาก และการขาดข้อตกลงทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ที่จะช่วยขยายขนาดของตลาดผู้ซื้อจากการผลิตในประเทศไทย ให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการส่งออกของภูมิภาคที่แท้จริง แต่การกระตุ้นในแบบที่พลเอกประยุทธ์อยากทำ เป็นการเอาทรัพย์สินถาวรของชาติไปแลก เงินกู้เงินลงทุนระยะสั้น ไม่ก่อให้เกิดการสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคงในระยะยาว ที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ได้พิสูจน์แก่สายตาประชาชนแล้วว่าเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลวในการสร้างเศรษฐกิจเงินกู้ลงทุนที่กู้มามากเพียงใดก็จมหายไปกับนโยบายแจกเงินที่ไม่สร้างสรรค์ไม่ก่อให้เกิดการหมุนรอบซ้ำของเงินต่อเงินด้วยตัวเองเพราะขาดการสร้างสภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่ดี ให้คนอยากลงทุนอยากใช้จ่ายอยากประกอบธุรกิจต่อ แต่กลับกันพลเอกประยุทธ์มุ่งแต่ทำให้ประชาชนติดอยู่กับความกลัวความไม่มีหวังและไม่เห็นอนาคตที่ดีกว่าของตัวเอง พลเอกประยุทธ์ต้องเลิกบริหารเศรษฐกิจด้วยการเอาผลประโยชน์ประเทศมาแลกกับการลงทุนจากต่างชาติและทุนใหญ่เพราะวิธีการนี้มีแต่จะขยายความเหลื่อมล้ำในประเทศและผูกขาดการลงทุนไว้ที่คนกลุ่มน้อยในสังคมหากพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะมุ่งสร้างความพร้อมทางเศรษฐกิจแบบองค์รวมให้ประชาชนทุกคน เข้าถึงโอกาสในการทำธุรกิจ เปิดประตูการแข่งขันและปลุกความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆให้กับการลงทุนในประเทศชนินทร์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ